ตรายเขียนไว้ <laughs> เขียนไว้ข้างข้างกระป๋องว่ายาอันตราย กลัวแมวจะขโมยกิน เดี๋ยวแมวมาเรียนจะได้รู้ไงว่าอันตราย ยาพิษเขียนไม่หมดอะยาพิษของในบ้านนะ สมัยทำงานเนี่ยที่โต๊ะทำงานเนี่ยมีขนมมีอะไรเขียนไว้ว่า อันตรายยาพิษ <laughs> นี่เขาเห็นกับตัวเลยเนาะ ทุกคนเขียนหมด ไหมห้องก็บ่หัน มือลงกันแล้วกาแล้วกา เป็นอันว่าเสร็จ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ขนมปัง ปังปัง ปังปังเอาไว้ข้างบนนี้ ทานด้วยกันนะคะข้าวข้าวเดี๋ยวค่อยทาน ต้องทานออเดิร์ฟก่อน ไม่งั้นจะไม่เจริญอาหารนะคะคุณขา เข้าใจตรงกันนะคะ เราต้องทานออเดิร์ฟก่อน ข้าวนี้ทานทีหลัง ต้องทานยอดข้าวก่อน โอ้ยตายแล้วทำไมมันวะ หกโมงแล้ว ธงชาติเรากินข้าว
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ทานกันนะคะ ห่างหน่อยถอยนิด นี่ค่ะ <laughs> ทานกันค่ะ ทานข้าวก่อนก็ได้ อืม อร่อย มาก เดี๋ยวขอทานข้าวสักชามหนึ่ง ขออนุญาต ทานนิดห หน่อย ทานข้าวนิดหน่อย เขาบอกว่าทานข้าวดีกว่าอิ่มนาน กินข้าวดีกว่าอิ่มนาน จริงบอก จริงบอกจริงบอก จริงบอก กินข้าวดีกว่าอิ่มนาน โอเค ทานข้าวกันก่อนนะเดี๋ยวเราจะค่อยทานออเดิร์ฟ สวัสดีนะคะทานข้าวกันค่ะ ลดความอ้วน ลดความอ้วนนะคะเนี่ย ลงมาสองกิโลนะคะคุณค่ะ พูดถึงมันก็ได้ผลนะคะ น้ำผลไม้นี่นี่นี่ผัดนี่ ไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ อืม อร่อยมากเลย อืมอืม วันนี้ไม่หนาวนะคะวันนี้ร้อน ตัวเองรู้สึกร้อน รู้สึกว่าร้อน มาเปิดนี่หน่อย มาเปิดหน่อยนะคะ อืม อร่อยนะคะ มะระผัดไข่นี่อร่อยนะชุบไข่ก็ได้นะคะชุบไข่ทานกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ